สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องปาน ชาแนลเนาะตอนนี้แม่น้องปานจะพาทุกคนมาขุดมันต้นซึ่งว่าไปเฮ็ด ขนมเมียนใส่ผ้าเข้า แล้วก็ไว้ไปตักบาตรในเนื่องในบุญห่อข้าวสลากเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ไปขุดมันนำกันเลยทุกคน ไปไปขุดมันนำกันเด้อ นี่เนาะเราก็มาฮอดสวนมันแล้ว แม่น้องปานเอาเปเอาเสียมมาเนาะ จะเข้าไป ขุดมันอยู่ในนี้ แต่กะมันหกแด้สวนนี่ก็ได้จะสิเข้าไปจังใดบุ พัดลืมเอาผ้ามา <laughs> เดี๋ยวเข้าไปขุดเนาะ เข้าไปขุดเลย กุ๊กกิ๊ก กับมาเด้อ กุ๊กกิ๊กกับกับแม่จำปีเนาะมา เอามันคือกัน <laughs> อืมกุ๊กกิ๊ก
ไปดี มาลักมัน
มาเอามันคือกันวะ
มาเอามันไปขนม
ไปทำกันเลยอันนั้นมันมันแนวเด้อ
อันเออมันนั้นก็หามันเหลืองคือกันแต่ว่าก็หาปู
เรื่อง
มันยังหัวน้อย สิได้เอาตัวใหญ่นี่แหละจะค่อยพอ
อันนี้มันทั่วเรื่องกันวะ
แพนด้ามันแหละเออไปนำทุกบ้านเลยเจ้านี่อุ้ย <laughs> ไปก่อน มนป้ามนภู สิได้ฉันได้
ไปเอ็ดอยู่เฮือนพุ่นวะหรือว่าเอ็ดอยู่
บ่เฮ็ดอยู่นี่แหละนอนอยู่นี่นะเมื่อคืนนี่นะบ่ได้กลับเหือ
อ้าว นอนพี่วะ
เออ โอ้อยู่ก็ คานเมื่อ เอาบ่แม่นคานดอกก็ยักเมื่ออยู่แต่ว่ามันขี้ยานเด้ เด็กเลยเด้ ซื้อหัวงัวมา ซื้อหัวงัวแล้วมาขัวอยู่นี่แล้ววันนี้มันเด็กเนาะ
เดี๋ยวนอนพี่เลย
นอนพี่เลย ยางซีนยางอย่างเด้ คุมเป็นตาซื้อจุบเจือก็หัวงัวนะ
หัวเท่าเลย
หัวหนึ่งแสนแปด เอา ประมาณได้ สามสี่โลนี่แหละ
หัวหนึ่งน่ะ
เพชรแถมกระดูกขันกะถ้าว่าซื้อ เขาคั่วขายนะ โลนึงสี่สิบพันก็กระดูกก็ได้ อืม
มีป้อมได้แล้วว่ะหัวน่ะ
ยัง คือมาฟังเลิกเอาแถวว่า
เนาะมันเลิกโพดจักมันจะบ่ขึ้นหัวมันเป็นหัวอยู่ลุ่มมึงจัก
พูดลองมึงเลยแหละ
ขมวนก็ยืนอยู่ฉันได้สร้างหัวก็สิมันหมดเลยที่บอกเขาลุงเลย
ไงเบิ้ง
ป้าไม่ปลอมใส่กำลังขนาดเพิ่งเพิ่งไม่ปลอมดู พูดน่ะ
เออต้องใส่พลังแต่เศร้าเด้
ป้า อย่าเอ็ดต้นแป๊ดออกเลย อ่า ปลอมใส่กำลังขนาดไม่ปลอมเลย
บ่มีแหงขุดเด้ขุดยาก
หนึ่งสองสามเออ
เออ เออ
ใส่ขอบตุ้ยให้มีประโยชน์
เออ บ่ทนไขมันแต่เศร้า
เออซ้ำนิดนึง
สำนี้แหละ แม่
<coughs>
เออไปสับสำเนาะแล้วเท่านี้มันก็เป็นแข็งๆด้วยล่ะ
แมงน้อย
หัวน้อยๆซะเนาะ
ปีกายนี่แห้งบ่เป็นหัว จักเป็นอันแนวหากเหลืองแล้วบ่เป็น
ว่ามาซุ่มคือว่า
หัวแท้หัววะ
ยิ่งขยงขยะอยู่
บ่เละ โอ้สวยยิ่งปานหัน คักแท้
อันนี้ล่ะ
บ่ฮู้ว่าหากเหลืองมันอยู่แถวใด
อยากได้อันเรื่อง
เออเนี่ยเอาให้ต้นน่ะ แม่นหรอหัน
ประตูซอยๆนั่นเอง
เออเนี่ย
โอเค
นี่
นี่หากขาวเนี่ยปูมาขุดไปหากขาว
เตะ ไม่แบบความซื่นเดี๋ยว
แพนด้า
มันด้ามันดัง น่ะไอ้โบแมนอ่ะ
แผ่นด้านนะมันด้าน
นี่น่ะ โบแมนเลยนี่
มาละไซส์เหรอได้
อีกลี่รถเมื่อระวัง
มันด้า
มันขากล้องนั่นจะไปที่เมื่อแหละเมื่อกี้นี่เกิดมา
เหลือง
อ่ะเอาขุดมันต่อ ซี่เดี๋ยวนี้
ขาว
ข้าวอ่ะ
ขาวน่าจะขาว
ไม่รู้
ขาว
ขาว
จะไปเหลืองนะเดี๋ยวนี้จะไปเศร้าอยู่ใส่วะ อีเมลแล้วเราหูเราเป็นผู้ปลูก
เออ เนอพูดโมเมนติ
มาจะไม่ไปฝากนั่นเนี่ย
เนาะ
ไปเบิ่งไปกันไปกันแม่นแล้วก็ ห้องกันไปเอา
ไปไปเบิ่งไป แม่อย่าฟ้าขุดไล่ไล่แม่
ได้เลยลูกที่ได้
แถวนี้มันเป็นมัน
ไปออกไปนอกไปตามล่าหา มันเหลือง โอ้เต่าท่าน ท่านอันเดียวว่าท่านอันเดียวว่าตัวนี้
ท่านขาว
ตัวนี้เต่าท่านข้าว เผาออกมาเป็นข้าวอ่ะซี่ข้าวอ่ะ
ว่าสีดำแล้วแต่ว่าท่านที่มันมีคุณภาพ ได้มาตรฐาน
อันนี้เดี๋ยวบุแม่นเนาะ
แม่นแม่นตัวนี้แหละ
เออ
ต้องเป็นใบในนี้อย่างซีแมน
คือบุคุดล่ะ
เขาชอบเรื่องใบนี้
เน่ เด้เด้เด้ โอ้แม่นเราบ่นี่
ห้องแม่เจ้ามา
แม่ เออ <laughs> เออ แม่ป้อมตัวนี้ฟุ้มใหญ่ละได้แม่ป้อมตัวนี้น่ะ
แม่จะบ่
ฟุ้มใหญ่อยู่ น่าจะแม่นทึกตัดเนาะ
ตัด
เอามาเพชรนี่ปุ๊กมันออกเองวะ
ปลูกก่อน
โอ้ตาย
หัวเหลือง
นี่ ในที่สุดก็เจอ
กินมาคือหักคัก
มันได้ไอโฟนมา
แม่ดำบ่ทำ อือไอโฟนสิบ
เบิ่งก็มี
อันนี้กองบุงามบุงามก็
โอ้นี่ แม่โอ้
โอ้ยหอยพร วันนี้ไว้
อุ้ยโต
ไอเฮ็ดไอ้นี่เอาคือข้าวปลอม
เดี๋ยวว่าข่าวไอ้นี่
เหลือง
ฮะ ไม่เรื่องจะเถื่อข้าวจนพรอยู่นี่ดิ
ข่าวนี่ก็
เนาะ
ข้าวอ่ะ
อืม ข้าว
ปูนซิมนเข้าไปนี่ก็
เนี่ย เรื่องตะกาบมัน
เรื่องบ่
แห้งห้ายางแห้งซับอยู่ ไล่ระวังโอน เป็นขุดด้านหนึ่งเนี่ย
อืม
เน่าไอ้นี่
อืม
อ่ะโทรศัพท์ตก
นี่
เลื่อนเสีย
โอ้สุมนี่หลายอยู่ก็เด้ เบิ่งทางกองเด้
ยังวะ
ยังก็เด้ตัดเอาแล้วไหม อือเบิ่งมันรีบอยู่กองคือว่า อืมไปทิ่มให้เป็ดใกล้ได้ขุดล่ะ ตัวได้เอาก็เป็นเอาก็เอา เดี๋ยวเราไปขุดกันต่อทุกคน ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว อ๋อ ว้าว หักไง อืม นี่ วัด สำเร็จเลย เต็มเป้เลยทุกคน เดี๋ยววันนี้เหอะก็จะกลับแล้วทุกคนเอ่ย เอ๊บ ไปกลับเฮือนทุกคน เต็มเป้เลย <laughs> น้องปานขุดอามันไปเฮ็ดขนม เออปะไว้นี่ ปะไว้หั่นแหละสบายดีกล้องอยู่ลูก
สบายดี
ปะ เป็นแม่ก็ไปโรงเรียนเนาะ แม่ก็ไปโรงเรียน
แกะง่ายจังเลย
ง่าย
แม่ตูละปอกแกะแกะแม่ตูปอกชื่อ เนี่ย เป็นได้ปะนะ แม่ลูกไก่ให้กาแฟ สายยาวเว เอาโมนี่เราไปส่งลูก
สอรี่สอรี่ไปส้ม
ที่ดูที่ แม่ซาลี่มาซื้อขนมบุลูก
สอรี่บ่ซื้อขนมให้ลูก
อืม
โอ้ไปแล้วบอกสอรี่ซื้อให้เด้อ แม่เอาเงินให้สอรี่ไปซื้อ
อ่า
อืม อันนี้ไป เอาอัน เอาสามดูเด้อเงินขวบให้แม่เด้อ โน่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 แค่ไป อันนี้ไว้ไว้เกลือไก่ มันคูดยากละอันนี้ ฮะ สลัดสิหายลูก หายมันเดี๋ยวได้ ตีตี โอ้
ที่จะนี่จังพอกาย
เออเอาเฮ็ดตัวนี้ไหม มื้อนี้วันศุกร์แล้วบ่คันเขาเอาเข้าเข้า
มาคนเดียวแล้วมาป่า
ฮะมา
คันบ่ได้มื้อนี้นะแม่อาจารย์
โอ้ ได้ลงน้ำกัน
หามองปากไว้มองบ่มีตีนบ่
กูกวาดขึ้นมาสิ
มันบ่บอนหรอ
ปะคือการค้ามาสบาย
กระบอกอยู่บางเถื่อกระบอก ถ้าแค่มองสิบสองนะพอดี
บริการ
บริการจะรุ่น ถ้าได้ละมอนเบิ่งเบิ่งมดตั้งอยู่ยาว หลักไก่มอน บางทีก็กินตลอดบาง
มองมีตีนมอง ให้เอ็ดเอ็ดหมองฟูนะ ว่าเอาไปห้างมันลึก
นี่เนาะทุกคนหลังจากที่ว่าแม่น้องปาดห่อแล้วละเด้อตอนนี้เด้อห่อมาได้ดนเติบกันแล้วเป็นที่ที่เหียบห้อยนี่
แม่ถูกป้อนไอ้แม่จะตักเสร็จเออ
อันนี้ก็คือ เฮ็ดเป็นห่อขนมเนาะ คล้ายคือกับขนมเทียนแต่คนลาวคนลาวห้องขนมแนบนอนแบบนี้นะ ได้หลายเติบแล้วนะตัวนี้ห่อแล้วละอันนี้ อันนี้ เมตุบางกำลังห่ออีก เหลือส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยแม่น้องปานก็จะเอาไปนึ่ง
ดังไฟให้นี่
โอเคเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่น้องปานก็รีวิวมาให้ทุกคนตั้งแต่ตอนไปขุดมันต้นพุ่นเลยเนาะมาเนาะมาเฮ็ดมาห่อแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องปานก็จะขอจบคลิป ลงเพียงเท่านี้เนาะถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องปาน ชาแนลเด้อทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่เด้อ